แฟนๆส่งกำลังใจอิ้งค์วรันธรติดโควิด สิบเก้า เบื้องต้นไม่มีอาการ เลื่อนงานจนกว่าจะหายดี สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กลับมาระบาดอีกครั้ง ส่งผลให้มีดาราศิลปินคนในวงการบันเทิง แจ้งติดโควิด สิบเก้า กันอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนักร้องสาวเสียงนุ่มอย่างอิ้งค์วรันธร ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาแจ้งข่าวผลตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นการติดรอบสองของเธอ เบื้องต้นไม่มีอาการใดๆ จึงได้ทำการกักตัวและรักษาตัวที่บ้าน โดยต้นสังกัดของเธอ Box Music ได้ออกแถลงการแจ้งข่าวโดยระบุว่า เนื่องจากอิ้งค์วรันธรเป่านิน ศิลปินสังกัด Box Music ได้ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธีการ เอ ที เค ผลออกมาว่าพบเชื้อ ตอนนี้ทางอิ้งค์วรันธรได้ทำการรักษาตัวแบบ Home Isolation เบื้องต้นทางค่ายและศิลปินได้แจ้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง และผู้ใกล้ชิดในช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงให้ทราบแล้ว เพื่อความปลอดภัยของทุกคน งานของอิ้งค์วรันธรจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะรักษาหายเป็นปกติ ทางนี้เพื่อความปลอดภัย ทางค่าย Box Music จะติดตามเฝ้าระวังศิลปินอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยจากทุกคน ท่ามกลางกำลังใจจากเพื่อนพ้องคนในวงการและแฟนคลับที่ส่งให้อย่างล้นหลามค่ะ